สวัสดีครับผม สวัสดี ตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีๆเลยนะครับผมวันนี้ วันนี้จะพามาชมพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม ก็เดิมทีเราทำทัวร์อยู่นะครับผมตอนนี้เนื่องจากพิษโควิดนะครับ เราถึงได้กลับมาอยู่สุรินทร์กันนะครับผม ก็ดู อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะครับผมตอนนี้เอาสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
เออตอนนี้เรา อยู่บริเวณ ริมริมทุ่งนานะครับผมมีสระน้ำด้วย อาจจะแห้งแล้งไปหน่อยนะครับ เขต ตำบลบะนะครับผมบ้านโคกสะอาด
มาสูงมาสูงมาสูงอ่ามาสูง
เดิมทีว่าจะถ่ายตอนเคลื่อนย้ายนะครับ พอดีโทรศัพท์มีปัญหานิดหนึ่งเลยไม่ได้ถ่ายเลย ตอนนี้ก็ได้มาถ่ายตอนถึงบ้านแล้วนะครับผม <coughs> คุณพ่อตกงานมาประมาณกี่เดือนกี่ปีแล้วครับผม
มาหลายเดือนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่กันแบบลำบากไปนิดหนึ่งนะครับ ถึงว่าเขต ตำบลบะจะไม่มีช้างเท่าไหร่ก็ อาหารการกินก็ไม่ไม่ทั่วถึงนะครับผม ก็แห้งแล้งนะครับผม ขนาดดูน้ำใน สระในหนองยังไม่ค่อยมีเลยครับผม ก็ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวครับ เราอาจจะมีฟางมี อะไรให้กินบ้างครับผม ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังนะครับ ช้างเชือกนี้ ก็ อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ปีนะครับ เป็นช้างบ้านครับผม ก็อยู่ในครอบครัวกับผมมาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับผมช้างเชือกนี้ ก็รักเหมือนคนในครอบครัวนะครับผม
แหม่เอง คุณ เดี๋ยวท่านว่าไหม สับปะรดก็ขนมาจากพัทยาครับนี่
ก็จะให้ชม รอบข้างๆไปก่อนนะครับผม ก็ยัง ไม่พูดอะไรไม่เป็นมากนะครับ เพิ่งหัดทำคลิปนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากถึงด้วยนะครับ ฝากดูช่องพังกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม พอดีเพิ่งหัดเปิดช่องนะครับผมก็ยังจะ ติดติดขัดขัดๆบ้างนะครับผม ยังพูดไม่เป็นหรอกครับคลิปแรกเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับผม อยากจะสอบถามอะไรก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ครับผม ควานเขียวครับผม ติดต่อได้เลยครับผม